สวัสดีเด้อจ้าเออ Tutaphafan ค่ะ เบิ่งถ่ายบรรยากาศฝนตกรินนั่นอยู่ในเมือง Zutphen นะเบิ่ง เมื่อกี้นี้ตกแฮงแฮงเออว่าน่ะถ่ายเบิ่งพันออกมามันมันเปียกเนาะค่ะเนาะเฮอพันหยุดจะน้อยเลยอันนี้อยู่ท่าเรือเมือง Zutphen ค่ะ ก็อีกบรรยากาศหนึงนะจ๊ะเด้อ เบิ่งหลายๆบรรยากาศเนาะบรรยากาศฝนตกรินที่เมือง Zutphen ค่ะ เมืองงามเด้อค่ะ เมืองงามงาม ตึกสมัยเก่าก็โอ้ยโล้นเหลืองามค่ะ ไว้ Tukata ก็มีสิบอกว่าขอบคุณที่ได้มาเห็นเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็บรรยากาศท่าเรือค่ะ บรรยากาศท่าเรือตอนวันฝนตกรินที่เมือง Zutphen นะจ๊ะเด้อ Zutphen คำผู้เลยได้มาเที่ยวก็อย่าลืมมานะจ๊ะเด้องามงามค่ะ น่าสนใจน่าท่องเที่ยว บรรยากาศดีอบอุ่นค่ะ